ปี 2 ตอนตามรอยสืบสานพระราชปณิธานพ่อค่ะ
ใช่แล้วนะครับ วงดนตรีแรกครับผมสำหรับวงนี้ครับ น้องๆก็พร้อมอยู่แล้ว และน้องๆมาจากภาคกลางครับ ขอเสียงปรบมือและเป็นกำลังใจให้กับวงซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศครับ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าชาวไทย ทรงเป็นทุกลมหายใจของปวงประชาราษฎร์ พระมหากษัตริย์ที่เพียบพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำ ทุกย่างก้าวที่ท่านเดิน เปรียบดังเอกบุรุษที่หาเสมอเหมือนมิได้
ด้วยพระราชกิจวัตรอันงดงาม และพระราชอัธยาศัยอันน่าประทับใจ ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก
พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในทุกๆแบบอย่าง หนึ่งเดียวที่คนทั่วโลกต่างถวายสมัญญานามว่า ยอดพระมหากษัตริย์
วันที่ 13 ตุลาคมมาพานภพ ทั่วแหล่งล่าทั้งพิภพแสนโศกสัน ชาวประชาโศกฟ้าร้องไห้มลายพลัน พ่อแห่งแผ่นดินนั้น ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย
พระบรมบพิตรของพระองค์ท่านทรงคิดค้นขึ้นกว่า 4,000 โครงการ สายพระเนตรสองพระหัตถ์โอบอ้อมอุ้มชูให้ไทย ได้เป็นอยู่เฉกเช่นทุกวันนี้
องค์พระภูมินทร์พระบารมียิ่งใหญ่เหนือฟากฟ้า 70 ปีที่ท่านทรงครองราชย์ได้ยาวนานที่สุด พระราชปณิธานของพ่อนั้นใหญ่หลวง ให้ปวงมหาประชาราษฎร์ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
น้อมนำคำสอนของพ่อ สถิตใจไทยนิรันดร์ องค์ภัทรมหาราชานวมินทร์
น้อมนบวันทามหาราชานวมินทร์ ทั่วโลกยนยินอัครศิลปินภูมิพล สวยราชสมบัติ มหากษัตริย์ของปวงชน พระสกทุกคน ต่างจงรัก และภักดี ภัทรราชา องค์กษัตรา รองนคร สยามอมรนครแห่งปูชนี หนึ่งเดียวในลาภัทรราชา องค์จักรี มากด้วยบารมีทั่วทุกถิ่นที่เสด็จไป แนะ นำ คนไทยให้พ้นวิกฤต บรมบพิตรคิดค้นทฤษฎีใหม่ องค์ภูวเนศกษัตริย์เกษตรทรงห่วงใย ปรับปรุงแก้ไข ให้พ้องไทยสุขสราญโยกรอภิวันตั้งจิตอธิษฐานภาวนา วอนเทพเทวาสถิตชั้นฟ้า ดลบันดาลให้องค์ขัตติยะ ภัทระพ้นภัยพา สถิตยืนนาน เป็นมิ่งขวัญชาติ ราชได้พึ่งบุญ
ด้วยพระราชปณิธานที่พระองค์ทรงพระราชทานแก่ราษฎร ราชจะน้อมนำพระราชปณิธานเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทิตา ต่อองค์ภัทรมหาราชานวมินทร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และจะขอเป็นข้ารองพระบาท ทุกชาติไป
ใต้เมฆท้องฟ้าเปลี่ยนสีแผ่ขยายวงกว้างทาบเส้นขนานของปลายฟ้า ที่จรดลงบนพื้นน้ำมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เมฆฟ้า พายุฝน คลื่นลมหวน ทิศทางน้ำแปรปรวน กลายเป็นคลื่นซัดสาดโถมกระหน่ำเข้ากลืนกิน ทุกสรรพสิ่งบนชายหาด ให้เหลือเพียงซากไว้เป็นภาพสะเทือนใจที่ไม่มีวันลืม จากวัน สู่คืน จากคืนสู่วัน การรอคอยการกลับมาของชายเป็นที่รัก รอวันรอรัก รอกลับทุกวันคืน ฝืนยิ้มบนความหวังที่ขมขื่น เสียงร่ำไห้ผสมเสียงคลื่น ฉันยืนรอคนรัก รอรักริมทะเล
ฟ้าคลึ้มตั้งเขาสีเทามองคลึ้ม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่งด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสม เหมือนฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสม ลม ทะเล คลื่นปั่นน้ำปวนลมหวนขึ้นหาดเหมือนมัจจุราชเปิดกรุปล่อยพายุเก กระชันกระโชกต้นไม้โยกหันเห ลมคลื่นเซเก พายุเก ร่างกราย พายุหายหัวใจ ฉันห่วงหา คอยเรือเธอมา เฝ้ามองหา แลตาย ที่รักษา หรือว่า เธอตายเฝ้าห่วงเธอไม่หายมองหาสายที่เคยพบกัน มองหาใจหายหาดทรายที่เก่า มองซากรักเศร้าหาดที่เราเคยสุขสันต์ ก่อนฉันมาคอยเห็นรอยเธอยิ้มทุกวัน นับแต่นี้แล้วนั้นไรรอยยิ้มกริ่ม ที่ริม ทะเล มองหาดใจหายหาดทรายที่เก่า มองซากรักเก่าหาดที่เราเคยสุขสันต์ ก่อนฉันมาคอยเห็นรอยเธอยิ้มทุกวัน นับแต่นี้แล้วนั้นไรรอยยิ้มกริ่ม ที่ริมทะเล
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบทเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นั้น มนต์ขลังแห่งทะเลใต้บนความสวยงามที่แฝงความน่ากลัวไว้เสมออย่างคำที่ว่าทะเลไม่มีวันหลับไหล
หวังว่าจะเป็นที่น่าประทับใจและตราตรึงใจทุกท่านเป็นอย่างดีผ่านไปแล้วครับสำหรับบทเพลงช้า
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัสกับความสนุกสนานในแบบฉบับของงานวัด
สีสันแห่งงานบุญ สีสันแห่งความสุขในแบบฉบับของทุ่งจ๋า
ขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัสกับบทเพลงพบรักงานบุญได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกันสักหนึ่งครั้งได้ไหมฮะ คิ้วโบกดังพันซ้อนเจองามงอนที่งานพระป่าเอวองค์สวดทรงใบหน้า ดุจนางฟ้า มายืนดิน สวยเหลือเกินแก้มสาวขาวเหมือนดังหิน ดวงตาสองข้างดุจหิน อยากลืมกินแม่สาวผมทอง เห็นเจ้ายิ้มให้เรา สบตาสาวเล่นเอา ประมาเราตาน้อยหรือว่าพม่า อยากจะพาเจ้ามาครองหอมที่แก้มขาวสาวหรือมีเจ้าของคนดีขอพี่จับจองอยากเป็นดองร่วมห้อง สวรรค์ อยู่แห่งไหนยังได้พบพาได้มาร่วมบุญพี่กับน้องคงได้เกื้อกูลทำบุญร่วมกัน ร่วมบุญเหมือนบุญสวรรค์ให้เจอกันเป็นคู่ ชีวิต ฝนตกเปียกกายสาวเบียดเนื้อขาวเสียงราวฟ้าผ่างานบุญเพื่อนนำพาขอบคุณฟ้า ที่ปราณี หอมหวนชวนร่างสาวบ่าวมียอดยายี บนบานหลวงพ่อช่วยทีลูกอยากมีแฟนแล้วพ่อ จ๋า อยู่แห่งไหนยังได้พบพาได้มาร่วมบุญพี่กับน้องคงได้เกื้อกูลทำบุญร่วมกัน ร่วมบุญเหมือนบุญสวรรค์ให้เจอกันเป็นคู่ ชีวิต ฝนตกเปียกกายส วเบียดเนืองหนาวเสียงราวฟ้าผ่างานบุญเกื้อหนุนนำพาขอบคุณฟ้าที่ปราณี ขอชวนชวนร่างสาว เอาไม่ยอดยายี บนบานหลวงพ่อช่วยทีลูกอยากมีแฟนแล้วพ่อ คุณจ๋า
ขอขอบคุณโครงการประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินที่ได้เปิดให้โอกาสพวกเราหลากหลายอาชีพ
ได้รวมเพลงซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศและได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย วงนี้ไม่ต้องเอาแชมป์แล้วล่ะฮะผมดูแล้วนะฮะเพราะว่าเงินที่